Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาละครับครับสวัสดีน้องๆชาวเกม Freefire กันด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะ อยู่ในช่อง PDAVETV เช่นเคย เอาละวันนี้นะ พี่ก็กลับมาอีกครั้งครับอยู่กับในเกม Freefire หลังจากที่ห่างหายไปกันไปนานเลยเป็นเดือน สอง สาม สี่ ห้า เดือนได้เลยนะ ครั้งนี้พี่ก็กลับมาอีกครั้งครับมาเล่นเกม Freefire อีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็กลับเข้ามาก็ของในตัวมันก็เป็นแบบนี้ไปแล้วอ่ะ โอเค วันนี้นะพี่จะมาสอนวิธีการเติมเกม Free Fire ในร้าน พี่เดฟเติมเกมไทยแลนด์นะครับ เติมเกม Free Fire นั่นเองอันดับแรกเลยเดี๋ยวพี่ขอดูดูก่อนว่ามันมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะ ตัวพี่เพชรยังเหลืออยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เพชร ยังไม่ได้ใช้อะไรเลยอะตั้งแต่ค้างไว้ค้างเก่าเลยอะอ๋อเดี๋ยวไปดูที่เอ่อกิจกรรมก่อน มีอะไรบ้าง มีของแจกฟรีไหมนะ อ๋ออ๋อยังไม่ค่อยมีว่ะ เหมือนพี่จะมาไม่ทันกิจกรรม <laughs> เสียดายอ้าอะไรเนี่ยอ่าเล่นกับเพื่อนห้ารอบ ว้าว เล่นกับเพื่อนสิบรอบสิบห้ารอบยี่สิบรอบ โอ้ ต้องรีบแล้วต้องรีบมากลับมาเล่นแล้วล่ะ ห่างหายกันไปนานนะฮะ ถ้าใครชอบพี่เดฟเล่นเกม Free Fire ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะ อ่า ร้านเติมเพชรพี่เดฟเติมเกมไทยแลนด์นี้ก็เติมเพชรขั้นต่ำห้าสิบบาทนะห้าสิบบาท นี่เลยอย่ามาดูหน้าหน้าเพชรในเกมกันก่อน ปกติแล้วในเกมนี้ถ้าเติมมาก็จะเติมขั้นอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดบาท สูงสุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ก็ถ้าเติมในเกมโดยตรงเขาจะเติมผ่านอ่าส่วนใหญ่ก็แอป True Wallet ใช่ไหมตัดบัตรผ่านแอป True Wallet โดยตรง โอ้แต่ร้านพี่เดฟนี่ก็ชำระเงินผ่านแอป True Wallet ได้แล้วก็บัญชีธนาคารได้ด้วยและและแม่งง่ายมากฮะ แป๊บๆไม่ถึงห้านาทีอ่ะเพชรเข้าตัวเลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปล็อกอินออกอะไรให้ยุ่งยากเลยล่ะครับ ใช้แค่ user ไอ ดี เท่านั้นง่ายมากแต่พี่จะสอนแบบละเอียดยิบเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอ่อร้านพี่เดฟไทยแลนด์ไว้ให้ใต้คลิปเลยละกัน โอเค เดี๋ยวพี่จะไปที่หน้าเพจพี่เดฟเติมเกมเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปทักแล้วก็เติมให้น้องๆดูเลยขั้นต่ำห้าสิบบาทก่อนละกัน โอเคครับน้องๆตอนนี้นะพี่ก็อยู่ในหน้าร้านเดฟเติมเกมไทยแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับร้านเติมเพชรเกม Free Fire นั่นเองนะ ก็เข้ามาในหน้านี้แล้วก็ให้เราทำการกดส่งข้อความไปนะ เพื่อที่จะไปเอารายละเอียดในการเติมเพชรนะว่ามีราคาไหนบ้างนะ เดี๋ยวเราก็จะกดส่งข้อความไปเลยนะ ส่งข้อความ โอเค แล้วก็ทำการกดอีกทีหนึ่งเข้ามา อ่า เราจะไปอยู่ในหน้านี้นะ โอเค เติม Freefire อ่า ห้าสิบบาท ทักไปเลยนะ เดี๋ยวเขาก็จะมีทีมงานเขาตอบ อ่า เรียบร้อยนี่มันมีเด้งขึ้นมาเห็นไหม วิธีการเติมเพชรเกมกับกับเดฟเติมเกมหนึ่งเลือกจำนวนเพชรที่ต้องการเติมมี ห้าสิบถึงเก้าร้อยแปดสิบ บาทนั่นเอง เราก็จะเติม ห้าสิบ บาท อ่า เขาบอกมีดูเครดิตใต้นี้ด้วยนะ โอเค อ่า แล้วไงต่อครับ เดี๋ยวรอเขาส่ง อ่า อะไรนะ ช่องทางการชำระเงินมาก่อน โอเค มาแล้วช่องทางการชำระเงินก็มีผ่านแอป True Wallet แล้วก็บัญชีธนาคารนั่นเองนะ แต่อันนี้เดี๋ยวพี่จะเอ่อชำระเงินผ่านธนาคารละกัน พอเราชำระเสร็จเราก็ส่งสลิปมาให้เขาในนี้ แล้วพี่ไปโอนแป๊บ
Two thousand years later.
โอเคครับ หลังจากที่เราโอนให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาทำรายการสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเขาเราก็ส่งอ่า user ไอ ดี ไปให้เขานะ ที่จำได้ป่าวะ อ่า น่าจะเป็น อ่า สามหกป่าวะ สามห้าสามหกอ่า โอเคจากนั้นนะก็เดี๋ยวรอเขาทำรายการสักครู่หนึ่งไม่เกิน อ่า ห้านาทีละมั้งนะ โอเคครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาตอบกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาทำรายการสำเร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมนะว่าเราจะได้รับเพชรตามที่เราเติมหรือเปล่า ห้าสิบ บาทก็จะได้รับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนั่นเองนะ แล้วก็มีเพชรค้างเก่าอยู่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เพชรนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันไปดูพร้อมๆกันเลยเอาละน้องๆ ตอนนี้นะ พี่ก็เข้ามาในเกม Freefire เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้รับเพชรแล้ว รวมทั้งหมดก็คือ หกร้อยสิบหก เพชรนั่นเองนะครับ เข้าไวมากไม่ถึง ห้า นาทีนะครับน้องๆ แล้วก็เดี๋ยวแจ้งช่วงเวลาอีกทีนึงนะครับ ก็ทางร้านเดฟเติมเกมไทยแลนด์ก็จะเปิดเวลาเอ่อทำการประมาณหลังจาก หกโมงถึงเที่ยงคืนนะ แต่ถ้าเกิดเกินหลังเที่ยงคืนไปอ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องหลับต้องนอนละครับ ก็ถ้าทักมาเวลานั้นเขาไม่ตอบแน่นอนเลย ต้องหลังเวลา หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนอ่ะอ่าเจ้าหน้าที่เขาตอบแน่นอนนะ เติมภายใน ห้า นาทีรับรอง โอเคนะ ย้ำอีกทีหนึ่งอ่ะ พี่ฝากด้วยแล้วกันนะ เดฟเติมเกมอ่าเป็นของพี่เองแล้วครับ เติมเข้าง่ายปลอดภัยแน่นอนไม่โดนเกณฑ์แน่ๆเลย แล้วก็เพชรเข้าอย่างที่เห็นนั่นตัวพี่อ่ะหกร้อยสิบหกอ่ะโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน้องๆคงชอบนะฮะ